ดิฉันเป็นผู้บริหารของวิทยุการบินค่ะเป็นซี
ครับผม
อี โอ ของวิทยุการบิน
ครับ
ซึ่งต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
ฮะ
พอยิ่งอยู่ในวาระอย่างนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำงานหนัก มันไม่ใช่แค่เรื่องเอกสาร เพราะว่า
ครับ
ลักษณะของการทำงานเนี่ยมันจะอยู่ทั้งในห้องประชุมเพื่อ brainstorm ต้องเห็นหน้าคนนะคะ
อืม ครับ
ต้องต้อง quick แล้วก็ sharp มากกับเรื่องของการจับประเด็นตัวหนังสือและอื่นใด
อืม ฮะ
เวลาเราอ่านหนังสือเยอะๆอะค่ะ
อืม
you look but you don't see
อืม
คือเราเราอ่านออกแต่เอาเรื่องไม่ได้ อ่านเอาเรื่องไม่ได้
ครับ
ใครๆที่อายุเกิน หกสิบ เหมือนดิฉันเนี่ยก็คงจะคุ้นกับคำว่าอ่านออกกับอ่านเอาเรื่องมันต่างกัน
เออ
ต่อมาเมื่อใช้แว่นของอาจารย์เนี่ยค่ะก็ทำให้สามารถอ่านเอาเรื่องได้แล้วก็ไวได้เหมือนเดิม
ๆครับ อืม อืม
ซึ่งดิฉันเป็นคนอ่านหนังสือไว get ประเด็นไว แล้วก็ในสมองเนี่ยมันสามารถย้ายจากกล่องนี้มาผสมกล่องนั้น
ครับ
แล้วออกมาเป็นการตัดสินใจได้ก็ก็ดีใจ
อืม ฮะแล้วไอ้ ฮะ แว่นที่ดีทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างที่อยากใช้ใช้ชีวิตสมบุกสมบันหรือบู๊แค่ไหนครับคุณจุตินันท์ครับ
ครับก็จริงๆแล้วด้วยนิสัยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ active นะครับ
ครับผม
กระทั่งการทำงานอะไรพวกนี้ก็ก็จะค่อนข้างจะต้องคล่องตัว
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ active lifestyle คือผมเล่นกีฬาเยอะนะครับไม่ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์สกีอะไรพวกนี้นะครับก็
ฮะ ครับ
กระทั่งดำน้ำ
ฮะ
นะครับซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยพออายุขนาดนี้ที่ต้องใช้เริ่มใช้แว่นเนี่ย
ครับ
มันมีผลทั้งนั้น
ครับผม
นะครับก็ ก็ก็โชคดีนะครับที่ที่ได้ได้ได้เจอแล้วก็ ISOPTIK มาก็ร่วมสิบปีแล้วมั้งครับประมาณนั้นนะแล้วก็
อืม
ก็ทำให้ตัวเองจึงสามารถ ใช้ดำรงชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่ผมชอบอยู่ครับ
ครับผมอันเดียวใช้ได้หมดไหมฮะหรือต้องเปลี่ยนตอนไหนยังไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วอันเดียวเนี่ยใช้ได้หมดเกือบทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าพอพออย่างสมมติดำน้ำเนี่ยมันเป็นหน้ากากต่างหาก
ครับ อ่า
นะครับก็ต้องต้องหาเลนส์ที่ติดกับตัวแมสนะครับซึ่งก็มันก็คงใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ
ครับผม ครับ
แต่กระทั่งขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ก็สามารถใช้อันนี้ได้นะครับแล้วก็
อืม
เวลาสกีอีกเหมือนกัน
ครับ
สกีนะครับถึงแม้เราต้องใส่ goggle เนี่ยก็ยังพอที่จะ ใส่ทับไปในกับกับตัวแว่นได้นะครับของพวกนี้สำคัญหมดเลยคือถ้าเกิดไม่สามารถมองเห็นในสามกิจกรรมนี่ผมว่าเหนื่อย
ครับ อาจารย์ครับอาจารย์บอกปัจจุบันอาจารย์อายุแปดสิบเก้าปีแต่อาจารย์บอกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งยังไงฮะแว่นอันเดียวนี่ช่วยอย่างนั้นเลยเหรอครับอาจารย์ยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ผมใส่แว่นตาวันนี้ห้าสิบปีพอดีนะ
ครับผม
แล้วก็ แว่นตา ที่ทำจากที่นี่เนี่ย
ครับ
ทำมาเฉพาะเรานะครับ
ครับ
ไม่ใช่ทำจากสต็อก
อืม
นะครับแว่นตาที่ร้านทั่วไปเนี่ยเขาทำจากสต็อกนะครับ
เลนส์มีอยู่
คือวัดได้ยังไงแล้วก็หาอะไรที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็เอามาทำ
อ๋อ
นะครับ ใช้อันเดียวตลอดเลยแล้วผมก็ใช้ ตลอดเวลาด้วยนะฮะ
ตลอดเวลาด้วย
ผม ผมใช้มากกว่านอนนะฮะ
เอาเหรอเหรอ
เพราะว่าผมนอนก็หกเจ็ดชั่วโมงเท่านั้นเองฮะ
ครับแต่แว่นนี่อยู่กับเรานานกว่าการนอนอีกนะ
เออว่าแว่นตาเนี่ยใส่ตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะ
ครับ
จนกระทั่งถึงสี่ทุ่ม ผมลืมไปแล้วว่า เมื่อตอนอายุสามสิบเก้าเนี่ยผมมองเห็นขนาดเล็กขนาดไหน
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ยังไม่มี ตัวหนังสือที่ที่ผมมองไม่ออกเลยนะฮะ
เหรอฮะ
ครับ
อ่านชัดหมดเลยเยี่ยมเลยนะฮะ ของคุณจรินครับท่านอดีตปลัดกระทรวงแรงงานครับคือท่านบอกว่ามองเห็นยังเป็นธรรมชาติมากเลยตอนนี้ มันยังไงฮะเดิมมัน
ก็ก็ดูดีมาก เพราะผมเนี่ยทั้งสั้นทั้งยาว
ครับผม
ก็มาสั้นทั้งสั้นทั้งยาวนี่สิบกว่าปี
ครับ
กว่าจะมาถึงที่นี่แว่นก็หมดไปห้าหกอันนะ
เหรอฮะ progressive เหมือนกันไหมฮะ
progressive ครับ
progressive หมด
แล้วก็สั้นยาวอยู่ในอันเดียวกัน เพราะผมสายตา สั้นเนี่ยมันมันเยอะ
ครับ
มันก็ต้องต้องการเลนส์บางๆ
อืม
ก็ต้องต้องแพงหน่อย
ครับผม
แต่พอตัดไปเนี่ยกว่าจะคุ้นคุ้นเนี่ย อันแรกเลยเนี่ยใส่ไม่ได้เลย
ไม่ไม่เลยนะมึนหรือว่ายังไงครับ
คือมันมึนเลยมันโฟกัสไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
พออันที่สองเนี่ยกว่าจะปรับตัวได้ผมจำได้ประมาณสักสามหรือสี่เดือน รับรายการเนี่ยมันมีทั้งประชุมทั้งอ่านหนังสือออกไปพบปะพูดคุยกับคนเลยเนี่ยถ้าบุคลิกเราไม่ดีมันไอ้นี่มันมันก็บุคลิกเราก็ไม่ไหวแล้ว
ครับ อืม ครับ
เราก็คุยกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเพราะถ้าปวดตาปวดตานี่มันโหดมากนะ
ฮะ ฮะ
ถ้าใครไม่เคยปวดเนี่ยลองปวดดูก็ได้อย่าใจอย่าปวดเลย มันโหดมากจริงๆเพราะมันไม่อยากไปไหนเลยอยากจะนอนแล้วไม่อยากคุยกับใครเลยความมุ่งมั่นของอาจารย์เนี่ยบอกว่าเราจะตัดแว่นให้คนใส่เนี่ยดีที่สุดในโลก
<laughs> เชื่อครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นความสามารถของคนไทยเนี่ยเออเรามีความรู้สึกว่ามันท้าทายนะ
อืม เหรอ
เออเราก็อยากสนับสนุนคนไทยแล้วดูที่มันจริงหรือเปล่า
ครับ
แต่พอใส่เนี่ยเออมันมีความรู้สึกว่ามันมันโอเคผมไม่ต้องปรับตาเลย
เหรอฮะ
ไม่ต้องปรับตาแล้วที่สำคัญก็คืออีกส่วนนึงก็คือว่าความเอาใจใส่ของอาจารย์กับทีมงานนะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันมันก็คือมันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป
ครับ อืม ครับ
การบริการหรือหรือ
ครับ
ภาพลักษณ์ที่เห็นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความความประทับใจซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันก็เป็น
ครับ อ๋อ
service mind ที่ดีนะ
ครับผม
ก็เป็นผมว่าเป็นเสน่ห์ของอาจารย์เหมือนกัน
ฮะ
ตรงนี้นอกจากคุณภาพแล้วก็เป็นเสน่ห์
อืม ใช่
นะครับ
คุณวรารัตน์ก็อาจจะมีความคล้ายคุณจุตินันท์ก็คือใช้ใส่ทำงานด้วยตีกอล์ฟด้วยงานเดียวกันใช่ไหมฮะ
ก็คล้ายๆพี่นิดหน่อยครับก็
ครับ
ทำงานด้วยแล้วก็เล่นกีฬา ก็ลองไปทำ progressive ร้านอื่นก่อนก็ไม่กี่ตังค์นะแต่
ครับ ถูกกว่าแน่นอน
มึนนะครับมึนใส่แล้วมันไม่ไม่ไม่หนุก
อ๋อ ฮะ
ก็เลยตัดสินใจไปที่ร้านเขานั่นก็ก็ตั้งแต่นั้นก็ใช้เข้ามาตลอด
ครับ อืม
แล้วก็เหมือนกันครับจะมีใส่กันแดดใส่ตีกอล์ฟใส่
ครับ
ทำงานมีไม่รู้ แกก็หลอกผมมาไม่รู้กี่อันแล้วเหมือนกัน
ลองมาเรื่อย
ของของอาจารย์ต้องต้องเรียนว่าเขาใส่ใจจริงๆนะครับแล้วเขาก็อย่างที่เมื่อกี้หลาย
ครับ
ๆ ท่านบอก มันมัน tailor-made กับเรานะครับ
ฮะ
pressure ตาความกดดันของตา ลูกตาเราความกว้างความอะไรมันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาทำมาปุ๊บเนี่ยมัน
ครับ
มันมันสบายนะครับมันมันมันต่างกันจริง
อืม
ๆ ต้องยอมรับ
ใส่ใส่ปุ๊บต้องปรับตัวนานไหมต้องลองเดินเหรอฮะ
ไม่ต้องเลยครับ คือดีจริง ๆ ต้องยอมรับว่าดีดีจริง ๆ นะครับ
ได้เลยนะฮะ
อย่างอย่างคนเล่นกอล์ฟเนี่ยจะจะยิ่งเห็นความแตกต่าง
ยังไงครับมันสำคัญยังไง
เวลายกตัวอย่างสมมุติเราตีออกไปเนี่ยลูกกอล์ฟมันเล็กมากเวลาออกไป
ฮะ อ่า
มันมันถ้าถ้าเลนไม่ดี แว่นไม่ดีมันแทบบางทีมองไม่รู้แล้วลูกไปไหน
เออไปไหนเราไม่รู้นะ
นะครับ หรือว่ายืนพัตต์เนี่ย
ครับ
เวลาเรายืนพัตต์เนี่ย
ฮะ
แว่นไม่ดีเวลาเราเอียงไปเนี่ยถ้า progressive ที่ไม่ดีเนี่ยมันเพี้ยนทันที
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ดีไม่ดีมึนด้วยนะครับ หันไปปุ๊บเจอเหลี่ยมที่มันไม่ตรงเนี่ยมันมึนแล้ว
<laughs> ฮะ
นะครับนั่นก็คือ อันนี้ต่างกันจริง ๆต้องต้องต้องยอมรับ
เออ
ได้รับจดหมาย เชิงท้าทายหรือเชิงขี้โม้ว่าไม่ทราบนะ เพราะว่าให้มาลองแว่นที่ดีที่สุดในโลก
โอ้โห
แพงที่สุดในโลก พอได้รับจดหมายก็ทิ้งไว้เดือนหนึ่งนะฮะเดือนสองเดือนด้วยซ้ำไปว่า อาจารย์มึงขี้โม้แง่แง่เลย
<laughs>
เราก็ติดต่อคนมาเยอะก็คิดว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ทำร้านซะใหญ่โตหรูหราก็แน่นอนนะสิต้องคุยเราก็บังคับตัวเราเองว่าให้มาลองหน้า เสียเงินไปต้องเยอะแล้วเป็นแสนแล้วตอนนั้นกี่อันไม่รู้ก็เลยตัดสินใจมา
ครับ อืม
แล้วก็อาจารย์ก็จับมาวัดอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้เลยจริงๆนะฮะสามชั่วโมง
สามชั่วโมง ฮะ
นะฮะแต่พอ
สามชั่วโมงตั้งแต่ปีสองพันเจ็ดแล้วเหรอฮะ
ใช่
นานตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะอืม
ฮะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอถึงตรงนั้นพอเอาแว่นทดลองมาให้ใส่เนี่ยผมเนี่ยว่าโอ้โหนี่ this is it เนี่ยนี่คือนะสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้
อืม ฮะ